ว้าวด่วนชวนเพื่อนรับสกินฟรีแบบง่ายๆ ได้ไวๆก่อนใครอื่น ระบบใหม่วิธีปิดอัตราการชนะไม่ให้เพื่อนเห็น win rate การเล่นเกมของเรา กิจกรรมใหม่หอคอยแห่งโชคชะตา ใช้ทั้งหมดกี่คูปองกันแน่ ที่จะไม่เกลือหรือเกลือเต็มที่ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
เอาละฮะ ตอนนี้เราเข้ามาพบกับหน้าร้านค้าแนะนำในตัวเกมของ ROV พบกับตัวบั๊กบ่อยที่สุดในประวัติการอย่างน้อง Riktor Space Ronin ตัวนี้ ที่มีการบั๊กที่โคตรจะเยอะเป็นประวัติการก็คือ ดาบของน้องเนี่ยใหญ่บ้างเล็กบ้าง damage เพิ่มมากกว่าคนอื่นบั๊กเยอะจริงนะในอดีตใน skin นี้เนี่ยใครมีคูปองต้องดูคลิปนี้ กิจกรรมแรกนะฮะจะเป็นแพ็คผลึกแห่งภูตราคาลด 50%จาก 25 คูปองเหลือแค่ 12 คูปองเท่านั้นนะครับ ซึ่งราคานี้เนี่ยโคตรจัดเต็มเลย แต่ได้แค่ 5 อันเองพลังแห่งภูตเนี่ยและอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะที่ควรเล่นก่อนที่จะหมดอายุของวันสุดท้ายก็คือวันที่ 1 พรุ่งนี้แล้วและเป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าโคตรจะคุ้มหลายท่านมากเลย เพราะจากที่พี่ปักดูจากรูปภาพรูปนี้นะครับ มีน้องคนหนึ่งนี่โชคดีมากๆเลยนะฮะสุ่มแค่คูปองแรกก็คือ 1 คูปองได้ skin ไปใช้กันแบบง่ายๆ เรียกได้ว่าเกือบฟรี 100% ฟรีไป 99%แล้วอะทุกคนไอ้ skin ตัวเนี้ยเนี่ยโอ้โหมันจะโชคดีอะไรกันขนาดนั้น แล้วมันจะมีสักกี่คนบนโลกใบนี้เนี่ยจะโชคดีเหมือนน้องเขาเนี่ยพี่หมาดูผิดไม่ใช่ด้านซ้ายนะฮะเป็นด้านขวาฮะ <laughs> ซึ่งเป็นการที่อย่างน้อยก็ได้ skin ไปแหละทุกคนดีกว่าได้ของเกลือๆใช่ไหมฮะ ถัดไปในกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งมาสดๆร้อนๆก็คือเป็นกิจกรรมหน้าลอตเตอรี่นะฮะแต่พี่ปักก็แล้วแต่กันนะฮะถ้ามีไอ้ลูกแก้วเหลือเยอะก็เล่นไปเลยไม่ต้องมาขี้เหนียวขี้คิดนะฮะเพราะปัจจุบันเนี่ยลูกแก้วมันใช้ทำอะไรไม่ค่อยได้ถ้ามีอะไรมาลุ้นใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องเสียคูปองเพื่อซื้อลูกแก้วพิเศษอยู่ดี ส่วนกิจกรรมที่บอกนะว่าจะต้องซื้อไอ้ตัวคัมภีร์ผลึกเวทนะก็คือกิจกรรมของวงแหวนเวทแห่งภูตนั่นเองนะครับมาดูกันก่อนฮะว่ามีฮีโร่หรือว่า skin ไหนให้แลกกันบ้างก็จะมีตามภาพนั่นเองนะครับ แต่ก่อนสืบนะฮะก็จะมีเหรียญแห่งภูตให้เราเอาไปแลกกันด้วยนะฮะถ้าเราไม่ได้ skin พวกนี้ไปใช้ในไม่กี่คูปองก็ได้เหรียญแห่งภูตไปแลกกันละกัน กิจกรรมนี้นะฮะจัดตั้งแต่วันที่ 30 จนถึงวันที่ 6 เดือนหน้านะฮะหรือจัดแค่ 7 วันเท่านั้น และอย่าลืมนะกิจกรรมมันมีการันตีด้วยนะฮะเพียงแค่เราเล่นไอเหรียญแห่งภูตเนี่ยเรากดไปทั้งหมดเนี่ย10 ครั้งนะฮะเราจะได้เหรียญไม่ใช่เหรียญก็เหรียญเนี่ย งงอะไรเนี่ยเราจะได้เหรียญแห่งพูดเนี่ยมาถาวรนะฮะมันก็คือมันแจกนั่นแหละมันจะเป็นการเขาเรียกอะไรเป็นการันตีว่าทุกๆการเล่น10 ครั้งเนี่ยจะได้เหรียญแห่งพูดมาหนึ่งครั้งอ่ะแต่ว่า1ครั้งของเหรียญแห่งพูดเนี่ยไม่รู้ได้25หรืออะไรพวกนี้แล้วแต่ดวงไอ rate การออกเนี่ยก็มีเพียงแค่ 0.19% ก็แล้วแต่ดวงกันเหมือนเย้ยเหมือนเคยการนี่เป็นอัตราการแลกเปลี่ยนฮะว่า skin ไหนเนี่ยใช้เท่าไหร่นะฮะไอ้นี่ skin ด้านล่างเนี่ยฟรีด้านบนเนี่ยก็ฟรีบาง skin นะแต่ไม่ได้แลกไว้ ก็ใช้เหรียญค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ60 อันเลย skin ที่ดีที่สุดของไวโอเลตเนี่ย ต่อไปนะฮะให้กลับมาที่หน้าเริ่มต้นของโปรไฟล์เกม RoV นะฮะเป็นกิจกรรมใหม่ที่ไม่ได้เรียกว่าเพิ่งเข้ามาสิเข้ามาสักพักแล้วแต่ว่าพี่ปักไม่ได้สอนและหลายคนคอมเมนต์มาว่าทำยังไงพี่ปักหนูอย่างมึนให้เราเข้ามาที่หน้ากิจกรรมรวมนะฮะเราจะเห็นนะฮะว่าเราจะเจอกิจกรรมมันต้อง5นะอย่างแรกก่อนที่กิจกรรมใหม่ล่าสุดไม่ใช่ไม่ล่าสุดหรอกเราอย่าลืมมาลงทะเบียนเพื่อรับ skin ใหม่ของอาต้าในวันที่ 1-3 พฤษภาคมด้วยนะครับ และกิจกรรมที่เรียกได้ว่าใหม่ล่าสุดวันนี้แต่ไม่ฟรีและก็งงสำหรับจีมก็คือกิจกรรมไอเป็ดน้อยที่ยังเหลืออยู่ของสงกรานต์ที่ผ่านมานะฮะมันสามารถแลก skin ได้ง่ายๆเลย ซึ่งมี skin ในระดับ ultimate ที่แลกแค่ใช้เพียงแค่75 อันเอง พี่ปักงงมากงงยังไงนั่นเหรอทุกคน คือไอเนี่ยเป็ดน้อยอะรอบที่แล้วมันมีแจกฟรีด้วยใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้มันเหลือศูนย์เหมือนตั้งแต่มันอัปเดต patch มาเนี่ยเป็ดหายหมดเลยไม่มีเป็ดสักตัวในคอกเลยตอนนี้เนี่ยกลับเข้าสู่ความสำคัญหรือว่าสิ่งที่ต้องดูในคลิปนี้ก็คือกิจกรรมที่ต้องเล่นเพื่อรับ skin ฟรีนั่นเองนะฮะกดคำว่าคลิกตรงนี้ ให้เรามาหน้ากิจกรรมนี้นะฮะกิจกรรมที่ชื่อว่าชวนเพื่อนรับ skin ฟรีใช้ระยะเวลาเรียกได้ว่า1 เดือนเต็มๆนั่นเองนะฮะไอเนี่ยถ้าเราเข้ามาทุกวันเนี่ยมันก็จะสามารถได้รับพลังงานกายภาพนะไปฟรีๆนั่นเองนะทุกคนแต่เราอย่าลืมนะฮะมันมีวิธีที่ได้รับอะไรง่ายๆมากยิ่งขึ้นนะฮะไอ้นี่เนี่ยขอสอนแบบละเอียดก่อนนะฮะอย่างแรกเราต้องดูก่อนว่าไอ้หน้าเนี่ยที่มันเลื่อนเรื่อยๆเนี่ยมันมี skin ฟรีตัวไหนให้เราแลกรับแบบถาวรฟรีๆ 100% บ้างอย่างแรกเลยนะฮะเราต้องรู้ก่อนด้านซ้ายคือพลังงานของมิตรภาพด้านขวาคือพลังงานของกายภาพถ้าเราทำหลอดด้านซ้ายเต็มเราจะได้รับเขาเรียกอะไรว่าตัว UA ใช่ไหมฮะไปเล่น15 วันแล้วก็ได้รับ300ไอพลังงานนี้ด้วยนะฮะนี่กดเพื่อรับได้นะครับอีกหนึ่งอันนะฮะเราจะได้รับ15 วันเหมือนกันแต่เป็น skin ของน้องกาลีนะฮะแต่ต้องใช้พลังกายภาพเด้อและอย่าลืมนะพลังกายภาพพอมันเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยเราสามารถแลกรับของไปเล่นถาวรได้บางคนนะก่อนที่จะเข้ามาหน้าสู่กิจกรรมนี้เนี่ยมันจะขึ้นแจ้งเตือนนะฮะว่าการขอความร่วมมือจากบุคคล arena อะไรพวกนี้แหละพี่ปักขอบอกเลยว่าถ้าเรากดปฏิเสธหรือกดตกลงเนี่ยมันแล้วแต่เรานะฮะคิดเอาเองเลยในส่วนนี้แต่พี่ปักแนะนำให้กดปฏิเสธไปนะเพราะมันไม่มีผลอะไรหรอกมันแค่ต้องการข้อมูลของเราแค่นั้นเองและอีกหนึ่งรูปภาพนะเป็นสรุปของกิจกรรมนี้วิธีทำเนี่ยง่ายมากๆเลยฮะคือ 1นะฮะทำภารกิจในเกมก็คือจะมีภารกิจการเข้าเกมนะฮะขอแค่เรา login รายวันเราจะได้ 50 คะแนนเลย2นะฮะก็จะเป็นเล่น 5v5 หรือว่าลง rank เนี่ยก็จะได้รับอีก 50 คะแนน แต่ข้อ 2 ใหญ่ก็คือเป็นการชวนเพื่อนเข้าเกมนั่นเองนะฮะชวนเพื่อน 1 คนเนี่ยรับ 100 คะแนน แต่มันจะมีการชวนเพื่อนแบบพิเศษด้วยก็คือนี่ชวนเพื่อนกลับมานั่นเองนะฮะปรากฏตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับโค้ดของเราเองนะฮะกดโค้ดตรงนี้คัดลอกไป แล้วเมื่อเราคัดลอกเสร็จเนี่ยเราจะได้รางวัลตรงนี้ทันทีนะ คือเพื่อนยังไม่ทันใส่นะ เราก็ได้รางวัลแล้วมันจะ refresh ทุกวันนั่นเองนะรางวัลนี้เนี่ยอย่าลืมนะมาคัดลอกโค้ดนี้ แล้วเอาไปให้เพื่อนเพื่อนคนไหนที่ใส่ได้นี่มันจะเป็นเพื่อนด้านซ้ายของเรานะฮะคนที่ใส่ได้เนี่ยจะต้องเป็นเพื่อนที่มีรายชื่อพิเศษอยู่ด้านซ้ายนี้เท่านั้นนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้เพื่อนเนี่ยกดเข้าเกมมาแล้วกดคำว่าใส่โค้ดตรงนี้ แล้วก็กดใส่โค้ดนั่นเองนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสาเหตุที่พี่ปักเนี่ยไม่สามารถใส่โค้ดของเพื่อนได้ เพราะว่าพี่ปักยังเล่นเกมอยู่ แล้วไม่ได้มีการหยุดเล่นไปเป็นอาทิตย์ เพราะว่าข้อกำหนดของการใส่โค้ดในกิจกรรมนี้เนี่ยง่ายมากๆก็คือ เราจะต้องส่งโค้ดของเราเนี่ยไปให้เพื่อนที่ไม่ได้เล่น ไม่ได้เข้าเกมเป็นระยะเวลาเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะฮะแล้วเราจะได้รับคะแนนพิเศษที่โคตรที่จะเยอะเป็นคะแนนพลังมิตรภาพเชิญเพื่อนกลับมาในประมาณนั้นแหละทุกคน ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะฮะยกเว้นพี่ปักมีวิธีทำง่ายๆก็คือ วันนี้เนี่ยวันที่ 30 ใช่ไหมครับพี่ปักแนะนำให้เราสมัครรหัส ก็คือทิ้งระยะเวลาประมาณ 7 วันนะฮะหลังจากสมัครและเข้าไปทำกิจกรรมอะไรเรียบร้อย ก็คือเข้าไปทดสอบเกมนั่นเองนะครับผ่านการฝึกฝนอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยนะฮะภายใน 7 วันมันก็จะนับว่าเราไม่ได้เข้าไปเล่นเกมเลยเราก็สามารถเอาโค้ดของอีกรหัสหนึ่งเนี่ยมาใส่ได้แค่นั้นเองง่ายๆจิ๊บจิ๊บจ้า และอย่าลืมนะฮะเมื่อหลอดพลังงานเต็มแล้วนะฮะทั้งสองฝั่งนะย้ำว่าเมื่อหลอดพลังงานเต็มทั้งสองฝั่งเนี่ยเราจะได้รับรางวัลใหญ่ก็คือเลือก1 skin จาก6 skin ระดับ limited ซี่ไม่มีเอฟเฟกต์ skill นะนี่นะครับอย่าลืมนะครับว่าต้องทำให้เต็มทั้งสองฝั่งเท่านั้นนะถึงจะได้รับเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีคำถามเกิดขึ้นมาว่าพี่ปักครับกิจกรรมใหม่ล่าสุดหอคอยแห่งโชคชะตานี่มันอยู่ตรงไหนหนูหาไม่เจอสักทีพี่ปักหาไม่เจอเหมือนกันนะฮะ <laughs> ล้อเล่นนะครับไอหอคอยแห่งโชคชะตาเนี่ยมันเข้าได้2ทางทางแรกก็คือ9คูปองหน้าของไอตัวซาต้าตรงนี้ อีกหนึ่งทางเนี่ยก็จะมุมขวาบนที่พี่ปักเลื่อนอยู่นะฮะไอเลื่อนมาซ้ายสุดเลยทุกคนนี่มันจะเป็นกิจกรรมนี้หน้าเหมือนกันเลยเห็นปะก็กดเข้าไปแค่นั้นเองมันก็จะขึ้นหมุนติ้ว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 แต่หลายคนอาจจะไม่โผล่หน้านี้นะอาจจะโผล่หน้านี้มาก่อนให้เราเลือก1 skin นะฮะเพื่อไปทำกิจกรรมย้ำนะให้เลือก skin ที่แพงที่สุดและคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถใช้คูปองในระดับนี้เพื่อซื้อได้นั่นเองนะฮะก็แล้วแต่ดวงกันนะฮะว่าใครจะเลือก skin ไหนหลายคนคงสงสัยว่าใช้ทั้งหมดกี่คูปองใช่ไหมแต่พี่ปักมีคลิปดีๆจาก TikToker ท่านนี้นะฮะเพื่อให้เราดูก็ไปดูกันเลยว่ามันจะมีการสุ่มอะไรยังไงเดี๋ยวมาสรุปอีกหนึ่งครั้งว่าถ้าเราดวงไม่ดีเนี่ยใช้กี่คูปอง
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเอนโซเมส้มนะครับพร้อมกับเสียงจิ้งหรีดมากมายนับล้านตัวแล้วก็เสียงหมาตัวหนึ่งหลายๆคนที่ติดตามผมน่าจะคิดว่าเอ๊ะทำไมผมเล่นแต่ skin ขายประกัน ผมชอบ skin นี้เหรอหรือใส่เพราะมันเท่ดีเปล่าครับผมมี skin อยู่แค่นั้นพร้อมกับ skin พ่อหนุ่มหัวฟ้าใส่กระโปรงแล้ววันนี้หรือเมื่อวานยังไม่รู้นะมันก็มีกิจกรรมหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าหอคอยแห่งโชคชะตา กิจกรรมเนี้ยมันมี skin Moonlight เอนโซซึ่งผมก็อยากได้เนาะผมก็เติมไปเลยสิครับ420คูปองมาดูกันว่าวันนี้ผมจะเสียหายไปเท่าไหร่ มาเลยครับเลเวล1 9คูปองสุ่มไป เกลือไม่เป็นไรครับเลเวล1เกลือไม่แปลกไปรอบ2ก็ยังเกลือ พอสุ่มเลเวล1ครบ2ครั้งเลเวล2มันก็จะเปิดนะไปสุ่มกันเลย โอเคผมว่าตัดภาพไปที่เลเวล4ดีกว่า
A few moments later.
เลเวล4เปิดแล้ว ราคา79คูปองไป โอเคครับสุดยอดเลยในที่สุดผมก็จะได้มี skin อื่นเล่นกับเขาสักทีนะถือว่าคุ้มมากเลยนะผมเสียไปแค่302คูปองเองอะ
หลังจากดูเสร็จแล้วนะพี่ปักมีกติกาง่ายๆที่มาอธิบายให้ฟังนะฮะเราดูด้านซ้ายก่อนมันจะเป็นการเพิ่มราคาจาก 9 เป็น 29 เป็น 49 เป็น 79 ซึ่งกติกาการเล่นเนี่ยง่ายมากๆเลยนะฮะก็คือเมื่อเราเล่นครบกี่ครั้งแต่ละบันไดเนี่ยเขานับเป็นขั้นบันไดนะครับมันจะเลื่อนขั้นไปบันไดอื่นๆไอ้ตรงกลางนี้เนี่ยก็จะเป็น skin ที่เราเลือกรับนั่นเองนะฮะถ้าเราอ่านกติกาที่มันบอกให้แน่ชัดให้ดีๆเนี่ยมันจะบอกชัดเจนเลยนะว่าขั้นที่1หรือว่าชั้นที่1เนี่ยเราจะต้องเล่น2ครั้งเพื่อเลื่อนไปขั้นที่2ชั้นที่2เนี่ยเราจะเล่นอีก2ครั้งเพื่อเลื่อนไปชั้นที่3ชั้นที่3เลื่อนจะเลื่อนไปชั้นที่4เนี่ยต้องเล่นอีก3ครั้งนะฮะหรือว่าใช้คูปองทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยคำนวณให้ดูนะฮะก็คือชั้นแรกเนี่ย9คูปองคูณ2บวกกับชั้นที่2 9 29คูปองเนี่ยคูณ2บวกกับชั้นที่3เนี่ย49คูปองเนี่ยคูณ3และบวกกับชั้นที่4เนี่ย79คูปองเนี่ยคูณอีก3นี่คือราคาคูปอง460คูปองที่เราจะต้องใช้ในการเติมเงินสำหรับคนที่ดวงซวยจริงๆหรือว่าอธิบายกันง่ายๆมากก็คือเลเวลที่1หรือว่าขั้นที่1เนี่ยมันจะเลื่อนไปขั้นที่2ได้ก็ไอ้สำหรับคนที่เลื่อนไปขั้นที่2ก็คือเพราะว่าขั้นที่1เนี่ยมึงดวงไม่ดีเลยมึงไม่ได้ skin นะฮะพูดง่ายๆก็คือขั้นที่1เนี่ยเลเวล1เนี่ยเรากดสุ่มไป2ครั้งจาก9คูปองก็เป็น18คูปองใช่ไหมทุกคนมันก็ยังไม่ได้ skin มันก็เลื่อนไปชั้นที่2ไงชั้นที่2เราสุ่มไป29คูปองแล้วมันก็ยังไม่ได้ skin แล้วสุ่มไปอีก29คูปองแล้วมันก็ยังไม่ได้ skin มันก็เลื่อนไปชั้นที่3ชั้นที่3สุ่มไป49บวกกับอีก49บวกกับอีก49หรือว่าสุ่ม3ครั้งเนี่ยก็ยังไม่ได้ skin มันก็เลื่อนไปชั้นที่4ส่วนชั้นที่4เนี่ยมันจะไม่เลื่อนไปไหนเลยใช่ไหมครับมันก็จะสุ่มครั้งละ79คูปองก็ทั้งหมด3ครั้งสำหรับคนที่ดวงไม่ดีก็ครั้งที่3ได้นั่นเองนะไอ้นี่คือโอกาส460คูปองคือโอกาสคนที่ดวงแบบซวยที่สุดอะ ทุกคนเห็นหน้า win rate หน้านี้ไหมที่ทุกคนคิดกันว่าพี่ปัดครับ ผมคอมเมนต์ไปนานแล้ว ผมอยากรู้ไอ้หน้า win rate เนี่ยมันปิดได้ไหมทำยังไงไม่ให้เพื่อนเห็นคือผมเนี่ยเล่นกากเหมือนพี่หมาเลย <laughs> อยากให้พี่หมาเนี่ยสอนวิธีการปิดไม่ให้เพื่อนเห็นหน่อย ถ้าไม่อยากให้เพื่อนเห็นเนี่ยทำยังไง ก็ไปดูคลิปนี้จาก TikToker ท่านนี้ก่อนเลยนะครับ
ROV สามารถปิด win rate ของเราได้ สวัสดีค่ะวันนี้พี่หญิงก็จะมาบอกวิธีการปิด win rate หรือว่าสกอร์การเล่นของเรา ถ้าเราไม่อยากให้อีกฝ่ายรู้ อันนี้ตอนที่ยังไม่ปิดนะคะ จะเห็นได้เลยว่าจะเห็น win rate แล้วก็สกอร์การเล่นในปัจจุบันของเรา ขั้นตอนก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ กดไปที่การตั้งค่าจากนั้น กดไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัว หลังจากนั้นให้เลื่อนลงไปเลื่อนลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเห็น 2 อันสุดท้าย แสดงฮีโร่ที่ใช้บ่อยและแสดงข้อมูลการต่อสู้ ก็ปิดทั้งสองไปเลยสิคะจากนั้นให้เราทำการกดออก จากนั้นให้เราเอา ID สำรองหรือ ID เพื่อนมาส่องก็จะเห็นได้เลยว่าอัตราการชนะหรือว่าสกอร์การเล่นในปัจจุบันของเราจะเป็นศูนย์ทั้งหมด เรียกได้ว่าปกปิดกันเนียนกริบเลยค่ะ ใครที่ไม่อยากโชว์ก็เอาไปปกปิดกันได้นะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจ้า
ถ้าหลายคนยังงงให้กลับมาเริ่มต้นที่หน้าโปรไฟล์เกมตรงนี้นะฮะ เข้ามาที่ฟันเฟืองตรงนี้ ให้เลื่อนมาที่คำว่าตั้งค่าความเป็นส่วนตัวหรือว่าอย่ามายุ่งกับฉันนะครับ แล้วก็เลื่อนมาล่างสุดนั่นเองฮะ ซึ่งสิ่งที่เราควรที่จะกดยกเลิกก็คือจะเป็นแสดงฮีโร่ที่ใช้บ่อย แสดงข้อมูลการต่อสู้อะไรพวกนี้ก็กดยกเลิกกดปิดไปอะไรประมาณนี้แหละทุกคน เพื่อนก็จะไม่เห็นแล้วนะฮะ ก็คือ อะไรที่เป็นข้อมูลส่วนตัวเนี่ยเราสามารถปิดได้แล้วนะฮะในเซิร์ฟปัจจุบันของ RoV Thailand นั่นเองนะครับ อย่าลืมไปติดตาม TikToker ทั้งสองท่านทั้งสองท่านเลยล่ะทั้งสองคนนะฮะทุกคนที่ได้ลงคลิปไว้ให้ดู วันนี้พี่หมาเองเนี่ยขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะฮะ ถ้าชอบหรือว่าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บหมวบหมวบจ้าอย่าลืมนะฮะมาเล่นกิจกรรมให้เลือกรับสกินฟรี limited ไอ้มากกว่า 30 สกินนี้ด้วยนะฮะมันจะสุ่มนะ มันจะสุ่มสกินฟรี 6 สกินมาให้เรานะ อย่าลืมนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า